สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คกี้ซาวผม มื้อนี้มากลญี่ปุ่นครับผม มาครับ นุกเกอร์กับเอิร์น Channel ครับผมตอนนี้ผมได้แล้วเบิ่งเบิ่ง เบิ่งผมครับผมนี่ ญี่ปุ่นครับปึ๊บ ผมกลมาเดี๋ยวโอ้ยเนี่ยคือดินดีเลย นี่ครับตัวญี่ปุ่น ก็ได้หลายแล้วครับเด้ก็บ่หลายดอกหกเจ็ดตัว นี่ ใส่ใส่ ได้ไปได้ไป นี่ครับ พามาเบิ่ง นี่หนึ่งตัวเจ็บแต้มเอา
เฮ็ดหลายกว่าหมู่แล้วตอนนี้เนียนแล้ว
เออเอา
โอ้สวยหนึ่งคน สวยเลย
นี่ครับกล้วยญี่ปุ่นนี่เป็นสิครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ หลายคนอาจจะบ่รู้จัก นี่ครับกล้วยญี่ปุ่น นุกนุกมานี่นุก
นี่ดิไว้นี่ดิ
บ่เอาเดี๋ยวกูสิกลกล้วยนี่ เอาซักไว้ก่อนเดี๋ยวเริ่มมองครับเดี๋ยวเสียมมันครับ นี่เสียม โอ้ ฝนตกครับผมเปียกหมดเลย มึงสภาพก็เละเละอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผมเดี๋ยวไทยนี่ก็นะครับเพราะว่าบ่ได้เอา อัน ขากล้องมาครับมันก็เลยบ่มีแนวตั้งครับ นี่ เป็นหูประมาณนี้ครับ คนแข่งกันกันนะสองคนนี่
เมื่อยล่ะ
ลูกผงไงเดี๋ยวสูมันหู
ห่วย
ห่วย หูเปิดจะไปกลเด้อ
หูเปิดอยู่บ่
บ่เปิดหูตอนคือผกไง
บ่ บ่เปิดมันก็พวกไงคือ
มันเอาของลงไปกินลายนี่ครับมันก็จะเป็นหัวขุด ไปเรื่อยครับไปเรื่อย เลิกอยู่สงสัยหูนี่เลิก เป็นสวนมันที่เพิ่งก้นออกครับสวนมันผมเนี่ยครับ เลยมา สวนไอเอิญกับนุกเกอร์มาครับ
แต่เสียมเงาอยู่นี่
อืม
นี่ครับเสียมสั่น <laughs> ไม่ได้กินมันครับมันเลิกโพด เดี๋ยวไปสิได้ก่อนกันน้องสองคนนี่ รอรุ่นครับรอรุ่น
โอ้ เลิกคัก
ว้ายจะเลี้ยวดีปันทาง เฮ้ยเห็นดากแล้ว
ดู เออเห็นเห็นดากแล้วครับ มันเกิดแล้วเห็นฮอตดากดู
มันแดกก็เลิกไปนาแท้
เฮ้ยไหนมาโชว์ดูมาโชว์ดู
ยังยัง เป็นตะหลังไวๆ
เมียง
<laughs> นี่ครับตัวญี่ปุ่นโอ้ย
กี่โปมกี่โปมตัวผู้ครับนี่เออเออ
ตัว บาทห้าสิบพุ่นได้นี่เขาจะขายนะ นี่ครับ
ใส่ขวดใส่ขวด
ใส่ขวดไป
ว้าสี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนุกรอรุ่นของนุกตัวครับหลายครับอยู่นี่หลาย
แต่ฝนตกหวยอยาก
เออนั่น คุยอยู่หมองหันนั่นกูกูซักไม่ไปนะ
เอาบ่เหียบเก็บไป
เมียง
<laughs> เกิดแล้วเหรอสวัสดีอยู่บัดนี้ ไกลแล้วไกลแล้ว เออนั่นดินั่นดินุกเห็นแล้วเห็นแล้ว นานเห็นขาแล้วครับ เอาจับมามาโชว์กันนะ จับมาให้ พี่น้องเมืองกันนะเป็นไงตัวขี้ปมอ่ะ จับขึ้นมา นี่ครับเห็นตะลัง พิธีชาวบ้านครับหากิน จึก <laughs> โอ้
มันกัดมือมันไป
ปมเมียตัวนี้ จับเลยจับเลย
นี่
นี่ครับตัวขี้โปม
มีหยังเล็ก
นี่ไปลูกเปิดฝาขวดเลยนะ เดี๋ยวลง
เลิกซื้อแค่โยนหกความอีกที
เจ็บแต้มเขาเจ็บแต้ม มือนี้ต้องได้จักสี่สิบห้าสิบดิ
อืม
จังสิพากลับมือนี่ ให้ผมเบิ่งเรื่อยๆ
โอ้เดี๋ยว
โอ้พี่
อืม
เต็มคุเราพี่
นี่ครับ ปาด
ตัวนั้นตัวใหญ่ เจอแต่พวงมัน
เออตัวใหญ่ดีเนาะเดี๋ยวกดเบิ่งครับ เคียงสิครับเอ้ยเอิ้นซะเดียวก็พอแล้วพุ่นเอ้ยนี่
เห็นหรือว่าหู
เห็นหูเดียวเห็นหูเดียวนี่ครับเคลียร์เคียนเห็นหูไปนี่ครับ โอ้หูใหญ่แท้
ไม่ห้วยไม่ถมอันนี้จะควง
โอ้ย ฝนก็ตกครับผม
ตากฝนเลย
ได้มาเลยได้ก้นตากฝนไปเลย
ว่าได้มาแล้วเนาะ
แม่น ฝนแห้งไปเลยครับเดี๋ยวผมผมอยากสับที่ปม
แต่ว่าเล็กสูง
เลิกอีลีนแหละ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์หนามกันครับ
เดี๋ยวจะให้ย้ำมันห้องหมดเนาะ
แต่ว่าย่ำขึ้นมาตรงมาไต่เอาครับเสียงห้อง
แต่ตอนนี้ท่านละห้องอยู่ขุดเอา
โอ้ฝนขึ้นมาแห้งเลยล่ะ ห่วย เลิกเกิน
เลิกไปนา เลิกไปนาครับผม
ปาด โคตรเลิก
<laughs> ไปสับเด้อ ไปหอดเลยดิหอดแล้วนั่น แม่นบ่
ว่าเห็น
มาทันละหอดอยู่ ไปอีกคนอีก
โอ้คือเลิกเขาแก่ เฮ้ย
บ่แม่นโอ้แม่นอยู่สับออกมาเลยเดี๋ยวนี้ เอ
เออ้
ย
นี่ครับ
คลิปโปมครับผมบ้านอื่นเขาบ่เอิ้นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยัง
เออ โอ้ เจ็บแต้มครับเจ็บแต้ม
ความนะ
มาครับเห็นสองหู้ความกันครับเจอนุกเกอร์ครับอันเอิ้นก้นแข่งกันครับผม
อันนี้คือผมหาหวยให้เด้นี่
เออ
เออหาหวยให้เด้นี่
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่าเจอแล้วว่าสั้นเอาลูกนุกเกอร์เจอไหม
โอ้ยเหลือแต่สิฮอดตัวแล้ว
เออใกล้ว่าตัวแล้วว่าสั้น
โอ้ย
โอ้ฝนก็ตกครับผม ฝนก็ตกแห้งเดี๋ยวล่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ที่ฟ้าก้อนเดียวนึงก็เลย จะว่าได้พอล่ะ
บ่เนี่ย
โอ้ตก
ถ้าชมมันครับถ้าชมกัน โอ้ฝนตกกล้องเปียกเบิด
ไปทางไหน
เงือ หวยเงียครับหูเงียหูเงียมึงนุกนุกนุกเกิดใกล้พ่อไป เดี๋ยวพาชมครับ
เอา
เห็นหูบ่น่ะ โอ้เห็นอยู่
เยี่ยเดียน
เดี๋ยวว่าซับอีกเด้อตานี่ แค่เฝ้าเกินอีกนะเอิน channel ชนะได้เมื่อกี้นี่
ยังให้กูเฮียเลย ใช่ป่ะ
โอ้ยเสียดาย
หูเงียครับหูเงีย
ลูกก็เฮียบ่
นุกกับเงียบ่
เดี๋ยวรวดสิ การขุดเป็นต้องขุดลงเลยกูงู
เนาะ
งูต้องมาเฮียนั่นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นบ่เฮ้ยมันเลียนเข้าไปบ่
บ่แม่น อืม
เดี๋ยวก็สิพ่อแล้วครับ
เฮ้ยมันเครื่องยางเนี่ยกูไปน้ำมันใส่ โอ้เหยียบผมนี่ละกู
เลือกโพด
เนาะหายอีหลีวะ
เดี๋ยวนี่เบิ้งเอ้ยพอแล้วครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาโชว์ดูตุ๊กเกอร์ชนะเลยครับด่านนี้
อืม
โอ้ยสัมพรเรื่องคุยนั้นกูอยู่โพนวะ
อันนี้ครับนี่เบิ้ง ไปเฮาเก็บใส่ขวด เดี๋ยวเบิ้งเอิ้น channel
หายครับหาย
หูเฮียครับ นี่ครับกำลังกลไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ
ยี่สิบเดือน
ได้พอกหัวแล้วนี่
แม่น
ครับคนทับเบิ้งหู้นี่ครับมัน เก็บแต้มไปก่อน อืมเห็นตัวแล้วนุก นี่ครับ
เตือน
เป็นหู้นี่ก็ บ่เลิกกว่านี้ครับ นี่
จะบ่
นี่ครับมาซองเบิ่งตัวนั่น นี่ครับมันจะเป็น นี่สิละนี่เอาจับขึ้นมาเลยครับระวัง หางมันดีดครับนี่ นี่ครับตัวที่ปม ชุก เก็บแต้ม นี่นะจะหาต่อไปครับ เมื่อนี้เสียวจัก สี่สิบห้าสิบเนาะ
แม่น
ไปเฮา นี่
ว้าว
ตัวผู้ตัวนี้
สวยงาม
ฮะ ไปเฮาเดี๋ยวจะไปของห่มครับบาดนี้
เข้าเมื่อยก่อน
เบิ่งเงีย เงียแตกครับโอ้ฮ้อนครับ หากินมื้อนี้ครับหมันครับถือถือว่าหมัน เกินบ่เห็นบ่ นั่งพักเกินว่านั่งพักเกิน นี่ครับนี่หอดรถลูกชิ้นครับผม รถลูกชิ้นนี่มากลเฮือนครับ อย่าให้เบิ่งครับ โอ้ สามสิบสี่สิบอยู่นี่ พี่ครับ กล้องบ่รู้ว่าสิเห็นบ่
งั้นลอยเป็นนี้นะครับ นะ
แม่น โอ้โหมันสิทับมันทับกันตายเลยนี่
ย้ำเอาไปยังนอนลงเอา
นี่ ไปเดี๋ยวนั่งพักขึ้นครับบัดนี้เป็นกิโลมีขุดต่อโอ้เงียแตก ฝนก็ตก ไง นี่ครับชีวิตบ้านนอกครับผมหากิน แบบบ้านๆครับเดี๋ยวนั่งพักจะเข้าครับบัด โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ คลิปนี้ก็ก้นฮิปโปมาครับก็ได้หลายครับผมนี่ได้หลายอยู่ ประมาณสามสิบสี่สิบตัวเดี๋ยวสิเมียปนกินครับ
ยี่สิบ
เดี๋ยวถ้ารอชมคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวรอฟังกัน
สิบกว่า
สำหรับคลิปนี้ ไปสมีก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ